สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Top สิบ ห้าห้าห้า คลิปนี้เราจะมาพาไปบุกประเทศเพื่อนบ้านสุดชิคอย่างกัมพูชา ว่าใครกันนะ ที่แห่มาเที่ยวเขมรแบบไม่เกรงใจ Wi-Fi โรงแรมเลย นักท่องเที่ยวชาติเหล่านี้ บางคนมากิน บางคนมาสำรวจ บางคนมากันเป็นขบวนทัวร์พร้อมลำโพงบลูทูธบูมบูม แล้วถ้าไม่มีนักท่องเที่ยว ชาวบ้านเขมรจะอยู่ยังไง รายได้หายไหม วันนี้เรามีคำตอบพร้อมจัดอันดับความปั่นแต่ละชาติ ถ้าพร้อมแล้ว เตรียมพาสปอร์ต เตรียมรอยยิ้ม แล้วลุยเลิศโดด อันดับที่สิบ มาเลเซีย มาแบบเงียบๆ แต่แวะมาบ่อยๆ เพราะคนมาเลชอบเที่ยวแนววัฒนธรรม และชอบช้อปปิ้งของฝากแนว local บางคนบินมาจากกัวลาลัมเปอร์ บางคนขับรถจากตอนใต้ไทย ไปต่อเนื่องถึงเขมร ภาษามาลายูกับเขมรอาจไม่เหมือนกัน แต่ใจรักเที่ยวเหมือนกันชัวร์เดินตลาดได้ทั้งวัน ไม่เบื่อ ขอแค่มีของกินกับ Wi-Fi ฟรีก็ happy ที่สำคัญมาเลเซียถือศีลอดช่วงรอมฎอน แต่ถ้ามาเขมรช่วงนั้น ร้านอาหารเปิดปกติจ้า เรียกได้ว่าเที่ยวแบบสายฮาลาลก็ยังไหว หลายคนชอบสถาปัตยกรรมเก่าแก่ อย่างนครวัดและวัดบายน บางกลุ่มยังสนใจเรียนรู้ศาสนาพุทธ เพราะมีความคล้ายกันในภูมิภาค ไปบ่อยจนคนขายของแถมพริกให้ฟรี ถึงไม่กินเผ็ดจะเถอะ อันดับที่เก้า ออสเตรเลีย แดนจิงโจ้ส่งนักท่องเที่ยวมาเขมรเพียบ โดยเฉพาะสายผจญภัย มาแบบชุดพร้อมลุย หมวกฟาง รองเท้าแตะ กับครีมกันแดด เอส พี เอฟ สองร้อย คนออสซี่นิยมแนวธรรมชาติ ป่า วัด และเบียร์ท้องถิ่น หลายคนปลื้มประวัติศาสตร์ขอม และอึ้งกับความยิ่งใหญ่ของนครวัด แม้จะมีเหงื่อไหลเป็นลิตร แต่ใจก็ยังไหลไปหาวัดไม่หยุด คนเขมรบางคนถึงกับพูดภาษาอังกฤษสำเนียงออสเตรเลียนได้แบบเป๊ะ ส่วนสาวๆออสเตรเลียก็ชอบซื้อผ้าพันคอ ชุดพื้นเมือง และตุ๊กตาไม้กลับบ้าน บางรายเจอความรักต่างแดน จนกลับไปพร้อม boy from เสียมเรียบ ที่หาคือ พอถามว่าอาหารที่ชอบคืออะไร ส่วนใหญ่มักตอบ ข้าวผัดแต่อย่าใส่ปลาร้า คือมากัมพูชา แต่กลัวปลาร้านี่ไม่ได้นะพี่ อันดับที่แปด ญี่ปุ่น นักท่องเที่ยวสายเนียบที่ถ่ายรูปทุกซอกอย่างกับจะเอาไปทำสารคดี คนญี่ปุ่นชอบมาคนเดียว หรือมากันเงียบๆเป็นคู่รักแนวสงบสงบ เดินเที่ยวแบบนอบน้อม ก้มหายทุกที่ บางทีก็ไหว้แมวข้างถนนด้วยซ้ำ พอเจอพระก็ไหว้ พอเจอหมูก็ถ่ายรูป บางทีพระกับหมูก็งงว่าเกิดอะไรขึ้น เขามีความสนใจในสถาปัตยกรรม และวัฒนธรรมของอาณาจักรขอมอย่างลึกซึ้ง หลายคนตามรอยประวัติศาสตร์ แต่พอหลงปุ๊บ เปิดแผนที่แทบร้องไห้ เพราะไม่มีสัญญาณ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือกล้อง ดี เอส แอล อาร์ ตัวใหญ่ที่ติดมากับขาตั้งแบบสามขา
แถมยังนิยมเขียนบันทึกเที่ยวเป็นภาษาญี่ปุ่นแบบเป๊ะๆ ตอนกลับบ้านก็มักซื้อของฝากเล็กๆน้อยๆแบบน่ารักเช่น พวงขแจนครวัดคิ้วคิ้ว แอบกระซิบว่าคนเขมรก็ชอบนักท่องเที่ยวญี่ปุ่นนะ เพราะพูดน้อยแต่จ่ายตรงเวลา อันดับที่ หก ฝรั่งเศส ประเทศนี้มีประวัติศาสตร์ผูกพันกับกัมพูชาแบบลึกซึ้ง เพราะเคยเป็นเจ้าอาณานิคมเก่า ชาวฝรั่งเศสมาเที่ยวแล้วชอบพูดว่า โอ้ la belle กับทุกอย่างที่เห็น ชอบวัด ชอบปราสาท ชอบภาพถ่ายย้อนยุค และชอบขนมพื้นบ้านอย่างขนมไข่นกมาก มาเที่ยวแบบสายชิล เดินกินกาแฟ จิบไวน์ และถ่ายรูปป้ายโบราณ หลายคนมาเพื่อศึกษาวิจัย เพราะมีความสนใจเรื่องประวัติศาสตร์อย่างจริงจัง แต่บางคนก็มาด้วยเหตุผลเดียวคือ อยากกินอาหารที่ไม่ใช่ชีส พูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้ แต่พอถึงตลาดกลับต่อราคาดีมาก งงไหมล่ะ คนขายของเขมรบางคนถึงกับผึกผืดภาษา bonjour กับ merci ไว้รับลูกค้าฝรั่งเศสโดยเฉพาะ หลายคนกลับไปพร้อมภาพเขียนวัดแบบม้วน ซึ่งพับผิดจนยับหมดระหว่างบินกลับ แต่อารมณ์ดีนะ เพราะฝรั่งเศสมองว่ายับนิดหน่อย ศิลป์มันก็ยังอยู่ อันดับที่ ห้า สหราชอาณาจักร มาแบบสไตล์ gentleman พูดจาสุภาพ แต่อย่าเผลอเดินตัดหน้ารถตุ๊กๆล่ะ นักท่องเที่ยวจากอังกฤษนิยมแบกเป้มาแบบคนเดียว เที่ยวแบบประหยัดแต่จัดเต็ม เดินได้ทั้งวัน แม้อากาศจะร้อนขนาดไหน ขอแค่มีน้ำเปล่าเย็นๆขวดเดียว พอถึงวัดก็ถอดรองเท้าทันที เพราะอ่านมาในบล็อกนักท่องเที่ยวเจ็ดภาษา บางคนมาด้วยความฝันอยากเจอแองกอร์วัดที่แท้ทรู เพราะเห็นจากรูปในโรงเรียนตั้งแต่เด็ก คนอังกฤษนิยมลองอาหารท้องถิ่น แต่พอเจอน้ำปลาร้าหมักสามปี จะเงียบไปทันที ชอบเข้าพิพิธภัณฑ์ แต่ก็หลงตลาดพื้นบ้านทุกที เพราะมีของให้ต่อราคา บางคนเขียนโปสการ์ดจากพนมเปญส่งกลับแมนเชสเตอร์ด้วยข้อความว่า ยังไม่เจอมัมมี่ แต่เจอคนขับตุ๊กๆชวนกินลาบ รวมๆแล้วเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวที่เงียบขรึม แต่ทิ้งความทรงจำดีๆไว้เยอะมากในเขมรเลย
อันดับที่ ห้า สหรัฐอเมริกา พี่เบิ้มมาแล้วจ้า คนอเมริกันมาเที่ยวกัมพูชาแบบใจใหญ่ใจกว้างแล้วก็กระเป๋าหนัก ถ้าไม่ติดช่วงปลายเดือน นิยมเที่ยวแบบ backpack chic ๆ หรือมาสำรวจเส้นทางชีวิตแบบ Eat Pray Love ฉบับอเมริกัน บางคนมาเพราะอยากหนีภาษี เอ๊ะ หนีความวุ่นวายในนิวยอร์ก แวะนครวัดไปเซลฟี่ แล้วโพสต์ลง ไอ จี พร้อมแคปชั่นว่า I found peace in Cambodia พูดภาษาอังกฤษเสียงดังมาก จนคนเขมรคิดว่าเป็นประกาศตามสาย ที่เด็ดคือบางคนเรียกต้มยำว่า spicy soup และปลาแดกว่า unprocessed sauce
นักท่องเที่ยวอเมริกันส่วนใหญ่นิสัยดี ใจดี ชอบให้ทิปหนัก จนพนักงานร้านอาหารอยากถ่ายรูปด้วย บางคนเข้าใจผิดว่านครธมคือชื่อจังหวัด ไม่ใช่ มันคือเมืองโบราณ ที่แน่ๆคือสายฝรั่งมักกัน ขอแค่มีกาแฟเย็นกับ Wi-Fi ก็อยู่ได้ทุกที่ บางรายอินหนัก ถึงขั้นกลับไปเปิดร้านอาหารเขมรในลอสแอนเจลิสเลยจ้า อันดับที่สี่ เกาหลีใต้ อันยอง นักท่องเที่ยวเกาหลีบุกเขมรแบบมีสไตล์ ใส่สูทก็มากับทัวร์ ใส่แว่นก็แชะกับวัด สายเก๋าเข้ามาเป็นกรุ๊ป พร้อมไกด์เสียงหวาน และถ่ายรูปท่าเดียวกับซีรีส์ทุกมุม สาวเกาหลีชอบ prop แน่น แดดแรงไม่กลัว แต่ต้องใส่หมวกปีกกว้างเหมือนมาจากโซลแฟชั่นวีค บางคนถึงกับถ่าย เอ็ม วี เต้นหน้าวัดบายน และใส่เพลง New Jeans ทับไปเลย คนเกาหลีนิยมชมวัฒนธรรมเอเชียด้วยกัน ชอบเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติอื่น ที่ขาดไม่ได้เลยคือการช้อปปิ้งของฝากให้คุณแม่และเจ้านาย จะกลับไปทั้งทีต้องมีของไปแจก บางรายถึงขั้นพกเครื่องทำกาแฟจากบ้านตัวเอง เพราะกาแฟต้องกลิ่นบ้านเราเท่านั้น แม้จะไม่คุ้นกับอาหารพื้นบ้าน แต่พอเห็นปิ้งย่างเขมรก็รีบเข้าคิวซื้อเหมือนอยู่ฮงแด แต่ระวังนะ กลุ่มนี้ถ่ายรูปไม่หยุดจริงๆ จนบางทีนักท่องเที่ยวชาติอื่นนึกว่าเป็นกองถ่ายซีรีส์ บอกเลยว่าเขมรไม่ต้องพึ่งเคป๊อป เพราะนักท่องเที่ยวเกาหลีก็สร้างเรตติ้งให้อยู่แล้ว อันดับที่สาม จีน อันดับสามนี่คือตัวพ่อทัวร์กรุ๊ปจีนตัวจริง มาเยอะ มาทุกฤดู และมากันเป็นคาราวาน มาทีเสียงดังที คนท้องถิ่นแยกไม่ออกว่าใครเป็นไกด์ใครเป็นลูกทัวร์ เพราะพูดพร้อมกันหมด ถ่ายรูปไวระดับสายฟ้า ต่อคิวไม่ได้ แต่เดินเร็วเกินกว่าคนขายของจะเรียกทัน แม้หลายคนจะพูดภาษาอังกฤษไม่คล่อง แต่ใช้ภาษาน้ำใจกับเงินสดหนาๆสื่อสารได้ ที่ชอบมากคือวัด ไม่ใช่เพราะศรัทธาเท่านั้น แต่เพราะได้รูปสวยลงเวยโป นักท่องเที่ยวจีนมักจะมองหาร้านอาหารจีนก่อน แต่สุดท้ายหลงเข้าไปนั่งกินส้มตำเผ็ดระดับสิบบวก บางคนหลงในตลาดเขมรสามชั่วโมง เพราะคิดว่ามีเส้นทางลับไปเมืองจีนผ่านบันไดหลังร้าน พ่อค้าแม่ค้าเขมรถึงขั้นเรียนคำว่าเผ็ดไหม และถูกถูกเป็นภาษาจีน และที่ต้องยอมใจคือความพยายามถ่ายรูปกับทุกรูปปั้น แม้จะเป็นหัวงูใต้ต้นไม้ จีนอาจเป็นอันดับสามในจำนวนคน แต่ในระดับเสียงต้องยกให้เป็นที่หนึ่งไม่เถียง อันดับที่สอง เวียดนาม เพื่อนบ้านฝั่งตะวันออกนี่แหละ มาเที่ยวแบบแวะปุ๊บถึงปั๊บ เพราะแค่ข้ามชายแดนไม่กี่ชั่วโมง คนเวียดนามมาเที่ยวกัมพูชาแบบบ้านใกล้เรือนเคียง เดินเล่นตลาดซื้อของพักผ่อนแบบชิลๆ มาได้ทุกเทศกาล โดยเฉพาะช่วงสงกรานต์เขมรที่ถือว่าบันเทิงพอๆกับของไทย บางคนขี่มอเตอร์ไซค์จากโฮจิมินห์มาถึงเสียมเรียบแบบไม่หลับไม่นอน ระยะทางไม่ใช่ปัญหา ใจมันลุย ที่ชอบมากคืออาหารพื้นบ้าน โดยเฉพาะปลาย่างกับน้ำจิ้มแบบเปรี้ยวๆ บางกลุ่มนักเรียนเวียดนามมาเรียนรู้ประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม เพราะว่ามีความใกล้ชิดกันมาก แม่ค้าตลาดยังแอบกระซิบว่าคนเวียดนามต่อนานแต่ใจจริง บางคนชอบไหว้พระทำบุญ และยังถามถึงวัดเก่าๆ ที่แม้คนท้องถิ่นยังไม่รู้จัก และที่ตลกคือนักท่องเที่ยวเวียดนามบางราย นึกว่าเขมรใช้เงินดอง เลยตกใจตอนเจอตลาดไขเป็นดอลลาร์ โดยรวมถือว่าเป็นนักท่องเที่ยวที่มากันเรื่อยๆ มาเป็นมิตร และพร้อมแบ่งปันพลังบวกเสมอ อันดับที่หนึ่ง โอ้โห ไทยแลนด์แดนสยาม คว้าอันดับหนึ่งแบบไม่ต้องสงสัย ข้ามไปเช้าเย็นกลับก็ยังนับเป็นทริป มาจริง มาเรื่อย มาเยอะ มาแบบไม่มีทัวร์ก็มา มาแบบเหมาเหมือนมาบ้านญาติ บางคนมาซื้อของถูก บางคนมาทำบุญ บางคนมาเยี่ยมญาติ แล้วก็เผื่อเที่ยวต่อยาวไปเลย ตลาดฝั่งเขมรถ้าจะมีป้ายภาษาไทยติดทุกมุม ลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังเขียนผิด แต่คนไทยก็เข้าใจ คนไทยชอบเที่ยววัด ชอบของกิน และที่ชอบที่สุดคือของปลอดภาษี กับบุหรี่ราคาถูก ร้านค้าท้องถิ่นถึงขั้นติดป้ายพูดไทยได้ เพราะเจอลูกค้าหลายคนคิดว่าตัวเองยังอยู่ในอรัญญประเทศ บางคนหลงซื้อบัตรมือถือเขมร แต่ใส่ในโทรศัพท์ไทยแล้วงงว่าทำไมเน็ตหมด และแน่นอนคือความผูกพันระหว่างไทยกัมพูชา มีทั้งเรื่องกิน เรื่องเที่ยว และเรื่องแชร์วัฒนธรรม ถือเป็นนักท่องเที่ยวที่มีทั้งเงินจ่ายและใจให้ ไม่แพ้ชาติใดในโลกล่า สรุปง่ายๆ คือคนไทยไปกัมพูชาคือ ไปแบบบ้านพี่บ้านน้องนั่นเองจ้า และนั่นคือ สิบ อันดับนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ยกขบวนมาเยือนกัมพูชามากที่สุด บอกเลยว่าทุกชาติมีสไตล์ มีสีสัน และมี character เฉพาะตัวกันหมด บางคนมาเที่ยวเฉยๆ แต่กลายเป็นรักเขมรจนไม่อยากกลับบ้าน และต้องยอมรับว่าถ้าไม่มีนักท่องเที่ยวเหล่านี้ ชาวบ้านก็คงขาดรายได้ไปไม่น้อยเลยทีเดียว ตั้งแต่ร้านค้า คนขับตุ๊กตุ๊ก ไกด์ พ่อครัว ยันลิงเฝ้าวัด ก็ล้วนพึ่งการท่องเที่ยวทั้งนั้น ถ้าชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด sub ให้ช่อง Top สิบ ห้าห้าห้า ด้วยนะ แล้วเจอกันคลิปหน้ากับอันดับเด็ดฮาขำกระจายแบบนี้อีกแน่นอน บาย